สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุขคนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าครับ กับยามค่ำๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับกินข้าวแลงครับ เฮาก็ได้เป็นปลาค่อเผาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่อยู่ครับ สองตัวพี่น้องคือสิอิ่มอยู่เนาะ กับตำบักหุ่งครับ เด็ดผักเฮากะนี่ ผักขาครับ สดๆครับพี่น้อง เขียวๆ ถั่วพูครับ แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ กับบ่าวเปี๊ยกยามมื้อแลงครับ เอา ชิมเบิ่งกันดูพี่น้องครับ รสชาติตำเองครับพี่น้อง อืม แซ่บอยู่ครับ อืม ข้าวเหนียวคือเก่าครับยามมื้อกินข้าวยามมื้อแลงครับพี่น้อง มามาครับ ลอก ลอกหนังก่อนครับ อืม ปลาตัวพี่น้องคน เนื้อฮ้อนๆอยู่ครับ เอานิ้วไว้นี่ก่อน มันจะติดหนังเนาะ เอาครับพี่น้อง อืม ครับ อืม อืม พี่น้อง หมองแซ่บครับ แก้มมัน <laughs> นี่ บึนใส่หัวก่อนเลยผมอ่ะ นี่ หมูแซ่บมันครับ ใส่พี่น้อง อืม บีไหมพี่น้อง อืม อืมผักก็ เผาปลาตำหุ่งเลย เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง ผักเขากับหลายอย่างครับ เผาปลาตำหุ่งเนี่ย ยังมือเที่ยงไหมน้อง เบิดเท่านั้นแหละครับ อันนี้ปลานี่ ไปได้มาแต่ เพิ่นสูบน้ำเขาหน้าปังครับ ได้ แต่ว่าบ่หลายนะครับพี่น้องปลาปีนี้ น้ำมันบ่แห้ง ตัวใหญ่สุดอะ สองตัวนี้แหละครับ จังน้อยกับไข่ละ เพราะว่า ฝนก็เริ่มมาแน่แล้วเด้ครับ มาเด้อพี่น้องครับ ปลาค่อใหญ่ทั้งแบบนั้น อืม อืม เปลือกมะนาวอีกบ่ เข้ากันแท้ นี่ก็คักครับ กับตำบักหุ่ง อืม โอ้ วางนี่มันเป็นกลางเนาะ กลางคืนก็มีบ่เนี่ยกลางวันน่ะ บ่หลับบ่นอนบ่เนาะ ต้องระวังพี่น้อง <laughs> บ่ระวังบ่ได้ก้างมันไงพี่น้อง <laughs> ฮะ เบิดเมืองตำบักหุ่งปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง มามามาครับ อืม อืม เจาะตัวนี้เจาะหาใส่ครับ <laughs> นี่พี่น้อง ที่เด็ดครับ บงนี้ละที่เด็ดครับ เอา โอ้ย จังนั้นกับไข่ละ แต่มันไข่ละบ่แซ่บครับปลามันจะออกขาวๆ อย่างร้ายครับปลา ปลาข้อ ฝนมานี่ อย่าไข่ละครับ คันไข่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าอย่าให้มันได้ออกลูกครับ ขาว อืม ทั้งกินทั้งมันครับ มันแซ่บ ผักขา นี่น้องเนื้อ มานี้อืม โอ้ย มีแต่เนื้อเลยครับ โอ้ บอกก่อนเปลือกมะนาว อืม แม่นบ่ล่ะโอ้บ่แม่นครับ ครับ มึงเลยย่านได้นั่น เปลือกบักนาวครับพี่น้อง เอาจับออกไว้นี่ก่อน โอ้ แหนมแล้วครับพี่น้องเบิร์ดพอดีปลากันเลยครับสองตัว <laughs> แซ่บครับพี่น้อง เผาปลาตำบักหุ่ง ปลาคอใหญ่ครับ ปลาธรรมชาติเฮาแหละครับพี่น้อง คักอยู่ครับ คลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปี๊ยกเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ครับ หวังว่าที่คงที่ถือใจครับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายเด้อพี่น้องครับ ฝากติดตามมือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ